สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์โควิดกันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วคลิปที่แล้วเนี่ยเรา บอกไปแล้วว่า อังกฤษ ยังไม่ยกเลิกการสอบในรอบ
ครับ
May June 2021
ครับ
ในคลิปนี้เราก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า <laughs> อังกฤษก็ยังไม่ยกเลิก
ก็ยังไม่ยกเลิก
การสอบรอบ May June 2021
ครับ
แต่ว่าที่มีที่ยกเลิกแล้วก็คือมีที่ที่ไหนไหมครับเวลส์
เวลสกอตแลนด์
กับสกอตแลนด์ที่ยกเลิกไปแล้ว
ครับผม
ซึ่งเขามีบอร์ดสอบของเขาเองใช่ไหมพี่เขามีบอร์ด
ใช่เขามีบอร์ดสอบของเขาเองมีระบบการศึกษาของเขาเองใกล้เคียง alevel หรือเป็น alevel เวอร์ชันของเขา
ของเขาเอง ครับ ครับ
ฉะนั้นการยกเลิกของเขาเนี่ยจริง
เขาใช้วิธีไหนไปมาวัดเกรดพี่เหมือนเดิมป่ะ
จริง เอาจริงๆอ่ะมันมีผลแค่โรงเรียนที่ใช้ระบบของที่นั่นด้วยนะอย่างสมมติถ้าเป็นโรงเรียนในเวลที่ใช้ระบบของอังกฤษ
ครับ อืม
ก็ยังมีสอบ
อ้าวเหรอ
อะไรแบบนั้นนะครับคือมันขึ้นกับว่าเราใช้บอร์ดไหนอย่างสกอตแลนด์ถ้ายังใช้ก็
อ๋อ ใช่ส่วนถ้า WJEC ก็จะไม่มีสอบแล้ว
อ่า WJC จะไม่มีสอบแต่ถ้าคุณใช้บอร์ดอื่นในวิชาอื่นอย่างนั้นคืออาจจะยังมีสอบนะ
อ๋อ
มันไม่เกี่ยวกับ location มัน
ต่อให้โรงเรียนคุณอยู่ในเวลส์หรืออยู่ในสกอตแลนด์แต่ว่า
ใช่ หรืออะไรประมาณนั้น
ใช้บอร์ด Edexcel ก็จะยังมีสอบอยู่
หรืออะไรประมาณนั้นใช่ครับทีนี้เขาใช้วิธีไหนแทนก็คือเขาใช้การเหมือนรอบที่ผ่านมาเขาใช้การเก็บคะแนน
นะครับ โอเค รอบที่แล้ว ครับ
เก็บคะแนนดูcoursework ดู mock exam ดูอะไรต่างๆแล้วโรงเรียนก็จะต้องประเมิน
อืม
นะครับว่าเด็กจะได้เกรดเท่าไหร่เพียงแต่นโยบายข้างในหรืออัลกอริทึมในการคิดเกรดอาจจะเปลี่ยนไปบ้างแค่นั้นเอง
อืม ครับ ผมว่ามันทำได้เพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบเป็นเหมือนระบบปิดด้วยแหละ
ใช่ครับ
เพราะว่าตอนนั้นที่มันมีปัญหากันตอนที่ alevel ทำเพราะว่าแบบมันเอาเข้าจริงเวลามันใช้ทีมใช้ทั่วโลกเลย
มันใช้ทั่วโลกใช่
แต่นี้พอเวลส์เขาทำพอสกอตแลนด์เขาทำเนี่ย คือบอร์ดเขาไม่ได้ใช้แบบ global แบบของ alevel เนาะเพราะฉะนั้นพอเขายกเลิกไปเนี่ยสองที่เนี่ยเขาก็เหมือนแบบพูดไงอะเหมือนตัดเกรดประเมินกันเองข้างในได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าใช่ครับใช่
แต่ว่าอังกฤษ ทุกบอร์ด ของอะไรอะของอังกฤษ alevel อะไรอย่างเงี้ย ยังมีการสอบเหมือนเดิม
ยังมีการสอบเหมือนเดิม คือเขาบอกว่าหนึ่งในประเด็นที่ว่าเด็กจะมานั่งสอบได้ไหมจะติดเชื้อไหมจะอะไรเงี้ย
อืม
เราอาจจะเห็นมาสักระยะแล้วว่าอังกฤษเองเขาไม่ได้คิดว่าตรงนี้เป็นประเด็นอะไรขนาดนั้น คือถ้าคุณมาสอบได้คุณก็มาสอบ คุณมาสอบไม่ได้เนี่ยปกติเขาใช้คำพูดว่าโรงเรียนหรือตัวเด็กเองคือทำ
อืม
request มา
อืม
ว่าตัวเองมาสอบไม่ได้ มันจะเหมือนอาการป่วยปกติก็จะมีการ
เอาเป็นการป่วยไปเลย
ไปคิดเกรดด้วยวิธีอื่นหรืออะไรเนี่ยอันนั้นจะเป็นเคส by เคสไป
อ๋อครับ
หรือในอีกมุมที่ว่าบางคนบอกว่าแต่ปีนี้โควิดกันมาทั้งปีเลยนะเรียนไม่ทันจะสอบได้ยังไงเขาเลยบอกว่างั้นเลื่อนการสอบคือ
อืม อืม อืม
เมจูนสอบเหมือนเดิมแต่เลื่อนช้าไปกว่าเดิม2-3อาทิตย์
อืม
เพื่อให้เด็กมีเวลาเตรียมตัวมากขึ้นเพราะฉะนั้นเขาไม่ยกเลิกแต่ใช้การเลื่อนแล้วถ้าใครมาไม่ได้จริงๆเดี๋ยวหาวิธีกันเคส
อ๋อครับ อืมอืม
by เคสอันนั้นคือทางออกของเขา
อืม อ๋อโอเค
ครับผมนั่นคืออังกฤษ
นั่นของที่อังกฤษ
ใช่
มาใกล้ตัวกันบ้าง คืออังกฤษไม่มีสอบรอบ Jan
ครับ
แต่ที่ A-Level เนี่ยในไทยเนี่ย IAL เนี่ยครับจะมีสอบรอบ
International A-Level มีสอบรอบแจน
Jan แม้กระทั่งที่เราเองด้วยซ้ำ
ใช่
จะมีไหมพี่
ก็ถ้าอังกฤษยังไม่ยกเลิกที่นี่ก็ยังไม่ยกเลิก
ครับ อ่า
นะครับคือถ้ามันจะมีเหตุให้มีการสอบไม่ได้จริงๆเนี่ยน่าจะต้องเป็น
ครับ อืม
เรื่องของคำสั่งบังคับบางอย่าง เช่น
ครับ
ล็อกดาวน์แบบ full แบบเต็มที่ แล้วทุกคนห้ามออกจากบ้าน
อืม
แล้วมันเกิดการสอบไม่ได้
อืม
นั่นน่าจะเป็นเคสเดียวจริงๆที่อาจจะเกิดขึ้นว่ารอบ
อืม
Jan ไม่มีสอบนะครับแต่ว่าถามว่าสถานการณ์อะไรต่างๆ
อืม
ทางอังกฤษเนี่ยเขาก็ยังยืนยันว่ารอบ January เนี่ยถ้าประเทศไหนจัดสอบ International A-Level
อืม
หรือ IGCSE ในบางวิชาเนี่ยก็คือยังจัดสอบได้เหมือนเดิมปกติ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
โอเคซึ่งณตอนนี้ยังไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้น
ยังไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นก็ยังจะมีสอบอยู่นะครับสำหรับรอบ
ใช่
Jan ของที่ครูตู
ครับผม
นะครับโอเค
งั้นใครที่ลงไว้ว่าต้องสอบ
รอบ Jan
ก็ทำให้เต็มที่ เตรียมตัวให้เต็มที่ในช่วง
ใช่ ใช่
กำลังจะหยุดปีใหม่นี้นะครับ ก็ให้คาดหวังไว้ก่อนว่ายังไงคือโอกาสเนี่ยแทบจะ 100% ว่าน่าจะได้มาสอบกัน
อืม
ครับผม
อีกอย่างหนึ่งที่เตือนเด็กที่อยู่โรงเรียนแล้วกันก็คือว่า mock exam ในรอบFeb ช่วง Feb อะไรพวกนี้ก็ใส่ใจให้ดีเหมือนกันต่อให้เราจะพูดว่าแบบค่อนข้างจะ
ครับผม
แน่นอนว่าน่าจะต้องมีสอบใน May June
อ่า
แต่ว่า mock ตอนนั้นก็สำคัญแม้กระทั่งสำคัญในเรื่องการ reflect ว่าเรา
พร้อมไหม
พร้อมไหม
อืม
หรือถ้าแบบ worst case จริงๆอ่ะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันต้องใช้ mock exam ตัวนั้นมาประเมินด้วยยังไงก็ได้ใช้ประโยชน์แน่ๆเพราะฉะนั้น
อ่า ใช่ เพราะฉะนั้นม็อกก็ยังต้องทำให้เต็มที่
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็ช่วงปิด December เนี่ยครับก็ เตรียมตัวให้ดีแล้วกันสำหรับ mock exam คราวหน้า
ครับ ครับผม
นะครับ